สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผม Nitipoom Navaratna เหมือนเดิมในรายการเปิดเลนส์สองโลกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้ครับ วันนี้ผมและก็ทีมงานขอรับใช้ท่านผู้ชมด้วยการพาไปเยือนสาธารณรัฐแห่งอิหร่านหรือว่าเปอร์เซียนั่นเองครับ วันนี้ผมและก็ทีมงานเนี่ยนะครับ มาอยู่ในดินแดนที่เก่าแก่จริงๆฮะสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปี นั่นคือเป็นจำนวนปีนะครับที่เพอร์สโพลิสซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่เนี่ยนะครับ ได้ก่อร่างตั้งขึ้นมาตั้งแต่ครั้งแรกในสมัยของพระเจ้าดาริอุสมหาราชครับ ที่อยากจะรับใช้ท่านผู้ชมก็คือว่าระหว่างผู้คนในประเทศอิรัก แล้วก็ผู้คนในประเทศอิหร่าน ผู้คนในประเทศอิรักเนี่ยนะครับเป็นพวกอาหรับที่ใช้ภาษาแบบอาหรับิก หน้าตาผิวพรรณเนี่ยก็จะแตกต่างไปครับ ส่วนผู้คนในประเทศอิหร่านเนี่ยนะครับเป็นพวกเปอร์เซียน เป็นพวกที่พูดภาษาเปอร์เซียน ทั้งสองประเทศเนี่ยแม้จะมีพรมแดนอยู่ประชิดติดกันเนี่ยนะครับ แล้วก็นับถือศาสนาอิสลามเหมือนกัน แต่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันมากมายพอสมควรนะฮะ ความละเอียดละออต่างๆนั้น เท่าที่ผมสังเกต จากส่วนตัวนะฮะผมดูว่าคนอิหร่านเนี่ยนะจะมีมากกว่าคนอิรัก ดูจากการลักษณะทอพรมนะครับ ดูจากการลักษณะที่เขาจะเขียนภาพเล็กๆ บางทีเนี่ยเป็นภาพเล็กนิดเดียวฮะท่านผู้ชมครับ สตรีผู้นี้นั้นเป็นสตรีที่งดงามมากครับ ในนิยายเรื่องพันหนึ่งราตรีแล้วก็มิสเตอร์มุสตาฟาเนี่ยซึ่งเป็น miniaturist ที่มีชื่อเสียงมากเนี่ยนะครับกำลังวาดอยู่ แล้วก็ยังวาดไม่เสร็จนะครับ งานชิ้นนี้นั้นจะต้องวาดถึง เจ็ด วันด้วยกัน แต่ตอนนี้นั้นวาดไปได้แค่ ห้า วัน แล้วก็เราเข้ามาเป็นแขกของร้านเขานี่นะครับ ผมเห็นเขาแล้วก็ประทับใจตั้งแต่เห็นครั้งแรกตอนที่เขากำลังวาดอยู่เลยฮะผมขอซื้อเขาเขาบอกว่ายังวาดไม่เสร็จ แต่ผมก็ต้องการขณะที่กำลังวาดไม่เสร็จนี่แหละครับ ปกติแล้วภาพนี้เนี่ยจะต้องราคาเป็นหลายร้อยดอลลาร์ครับ แต่เขาคิดพร้อมทั้งกรอบเนี่ยเพียงแค่ สี่สิบ ดอลลาร์เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เขียนได้ว่า to Doctor Nitipoom Navaratna ซึ่งผมเป็นคนชอบสะสมภาพลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็ได้สิ่งของที่ปกติผมไปไหนนี่จะไม่ซื้อของนะฮะแต่วันนี้นั้นได้สิ่งของที่ถูกใจที่สุดเลยครับ Thank you very much. ประเทศอิหร่านเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงในเรื่องของการทำพรมฮะพวกทอพรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ทุกท่านคงจะเคยได้ยินชื่อนะครับว่าพรมเปอร์เซีย แล้วเราจะเห็นว่ามีร้านค้าจำนวนมากครับ ที่ขายพวกเส้นด้ายต่างๆ ไม่ว่าเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ หรือว่ากี่ถักกี่ขนอตอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าคนชาตินี้นะฮะเวลาว่างเนี่ยเขามักจะถักอะไรกันนะเรียกว่ามีศิลปะในการถักจริงๆเลยนะครับ แล้วก็คนอิหร่านเนี่ยนะครับแตกต่างจากคนอิรักตรงที่ว่าคนอิหร่านเนี่ยนะครับเป็นพวกที่มีดนตรีอยู่ในหัวใจ
آهسته میایی، آهسته آهسته همراه تو هستم، خاموش و دلخسته.
แล้วคนอิหร่านนั้นที่ผมสังเกตก็คือว่าชอบดอกไม้จริงๆครับท่านผู้ชมครับ แม้ว่าบางทีเนี่ยอาหารไม่มีจะกินนะนะแต่ว่ายังให้ดอกไม้แก่กัน เวลาท่านตระเวนไปในตรอกซอกมุมต่างๆในประเทศอิหร่าน ไม่ว่าไกลแสนไกลเท่าไหนครับก็ยังมีร้านดอกไม้แล้วเป็นร้านที่เออแบบขนาดใหญ่โตมากจริงนะครับแล้วมองไปทางไหนเนี่ยนะก็จะมีสวนดอกไม้เนี่ยบานเบอะเยอะแยะจริงๆท่านผู้ชมครับ แล้วนี่แหละครับก็เป็นร้านขายดอกไม้ในกรุงเตหะรานครับ
Hello,
Hello.
how are you?
I'm fine, thanks.
Thank you very much.
Hello. Hello.